สวัสดีค่ะ เข็มทองชาแนลนะคะ ทำคลิปต่อนะคะ วันนี้เราขึ้นมาทำบุญวัดป่าภูผาแอกค่ะ อยู่ในถ้ำนะคะ โมทนาบุญด้วยกันนะคะ อีก600 เมตรค่ะ กว่าจะถึง พ่อผู้ใหญ่เดินก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ชมวิวในป่าไปก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากวันนี้ไม่ร้อน ยังไม่ถึงฤาษีใช่ไหม ถ้าถึงพระฤาษีก็พักอีกนะคะ ถ้าถึงพระฤาษีแล้วก็คงจะครึ่งทางแล้วล่ะค่ะ ชมวิวในป่าไปก่อนนะคะ อากาศเย็นๆค่ะ โมทนาบุญด้วยกันนะคะ ขึ้นไปทำบุญ ลงมากินข้าวข้างล่างนะคะ ใกล้จะถึงฤาษีแล้วค่ะ ใครจะขอพรกับฤาษีก็ขอได้นะคะ ต้นผักหวานก็มีนะคะ มาดูผักหวานป่า บรรยากาศเย็นมากวันนี้ อากาศดีถือว่าเป็นบุญของเรานะคะ ถ้าขึ้นถ้ำผาแอก ก็จะอากาศเย็นค่ะ นี่ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานป่า หอมหอม ธรรมชาตินะคะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ค่ะ ถึงฤาษีแล้วค่ะ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เข็มทองชาแนลด้วยนะคะ ถึงฤาษีแล้วนะคะ เหลืออีก500 เมตร ถึงถ้ำผาแอกนะคะ ใครจะขอพรกับฤาษีก็ได้นะคะ โมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคนแบ่งบุญให้ วันนี้เข็มทองชาแนลมาทำบุญที่ บ้านกกอกนะคะ ถ้ำภูผาแอก เห็นเขาบอกว่าเอาอุปกรณ์ขึ้นไปทำโรงครัวถ้ำผาแอกค่ะ พ่อโรงครัวเรา ตั้งแต่สมัยหนูยังเล็กๆอยู่เลย ตั้งแต่บ้านเมืองเดือดร้อน คอมมิวนิสต์เข้ามา หนูยังเล็กๆอยู่เลย นั่นหนูขอพักคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วโปรดเมตตา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เข็มทองชาแนลด้วยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชม และมากดไลค์ให้ ขอให้มีความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ผิดทำนองคองธรรม สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ